Start Operation Super Shark นะครับ แปลว่าอะไรวะ Northern Egypt อียิปต์ตอนเหนือ November ครับสี่สามมาเลยนะครับ sniper หน้าตาแปลกๆนะครับผม มีกล้องเยื้องทางด้านซ้าย มารถถังอะไรวะเนี่ย อืม ตายไปหนึ่งดอก โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในอียิปต์ตอนเหนือนะครับผม มีแต่ทะเลทรายเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตายไปละ ปืนไม่แรงเลยวะ ตายเพื่อน เออเอ้ยเชี่ย เดี๋ยวกูจะถอยไปถอยไป กูรู้ว่ามึงโง่ฮะ ชอบเดินไปหาระเบิด อืม ปาบ ไปออกอุโมงค์ โอ้ยเหี้ย ไม่ตายสักทีวะมันอึดอะไรนักหนาวะ หมวกนะหมวก กูจะหยิบ sniper มาทำไมเนี่ย แค่เนี้ย กูยิงเพื่อนกูหรือเปล่าเนี่ย แม่งแม่งเอ้ย โอ้ย เราก็ต้องตามรถถังไปนะครับ ตาม stepper จะรีบไปไหนเนี่ย เออ เนาะ ออก map ไปแล้วกันมึงอะ ไป Eliminate Flag แปดแปด นะครับ ปืนฟลากนะครับ ฟลากแปดแปด ก็คือปืนยิงรถถังนั่นเองนะฮะ ปืนต่อต้านท่าอากาศยานในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับ แต่มากลายเป็นปืนต่อต้านรถถังในสงครามโลกครั้งที่สอง นะฮะ มึง มึง มึงจะแอนเน็กประสงค์ไปไหนนะครับ แม่ง แต่ถือว่าใช้ไปแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับผม จุดแปดแปด ก็คือ แปดสิบแปด มิลลิเมตรนั่นเอง ฮะ ผมก็จะพยายามบอกเท่าที่ผมรู้ไปให้ แล้วให้กูไปทางไหนเนี่ย อืม let's go คนเดียวก็ยังใส่ระเบิดเนาะ มึงนี่บ้านโป่ง จุระเบิดขายแน่นอนเลยกับตันไพเอ้ย รู้แค่นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมครับ อุ้ยเชี่ยแม่ง อันนี้เป้าชัดใหญ่เลยนะครับ ปัญหาสำหรับมึงแน่นอน เหยียบหัวแม่งเออ นั่นแหละ นี่ เอ็ดตายไปแล้ว เออนี่นี่นี่จบ อย่าฮะอย่า โอเคเรียบร้อย โดนปืนของฝั่งตัวเองยิงนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าอับอายนะครับ โอ้ยเชี่ยละ ครับ Call of Duty ภาคสองนี้คือกดตัว G มันก็จะยิงอัตโนมัติให้นะครับไม่ต้องกลัว หายแล้วกูเปลี่ยนเป็นทอมสันกูเออเนี่ยทอมสันไม่เอาหรอกปืน เอ็ม พี สี่สี่ ของมึงอ่ะ อ่า แค่นี้กูยังใช้ sniper ครับ ที่โลกจิตนี่กูทำไม่ได้นะโอเคดับ ผมชอบเล่นเร็วไปหน่อยนะครับผม ก็อย่าถือสาอะไรกับผมมาก มีเหี้ยอะไรก็ไม่ค่อยจะเก็บอะไรเท่าไหร่ อย่าตายอย่าตายข้างบนนะวะ อืม ไปละไปละไปแล้วถึงหอซีเมนต์ เป็นไข่โยงเลยปะปฏิเพื่อน อ่า ตายบานเลย เสียใจด้วยนะครับ กล่องพยาบาลนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเป็นจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง จากครั้งที่หนึ่งเป็นของ Call of Duty ภาคแรกนะฮะ ไม่พูดผิดพูดผิด เพิ่งภาคสองภาคสองนี่ว่ะภาคสองนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนื่องจากว่าระบบเลือดของเราแตกต่างจากภาคแรก นะครับภาคนี้ไม่ใช้เลือดนะฮะอยู่ไปเฉยๆก็จะสมานแผลให้เองครับ มึงเป็นวูล์ฟเวอรีนได้ไงวะเนี่ย
Get across this valley and into those trenches as quick as you can! Use the tanks as cover!
อยู่ข้างไหนเนี่ย นู่นไงนู่นไง โอ้ยไอ้เหี้ย เพื่อนชอบลารับกระสุนแทนปืนเลยวะ อ่าระเบิดไปแล้ว นี่บ้าง แล้วมานี้ก็ระเบิดอีก กูเป็นไบอันไว้อยู่ที่ไหนก็ชิบหายที่นั่น จะไปไหนไกลเนี่ย กูวิ่งไม่ทันแล้วนะกูวิ่งไม่ได้ภาคต่อยังกดวิ่งไม่ได้ มึงจะไปไหนของมึง ดับละอุ้ย ตาย ทางนู้นต่อครับ เป้าหมายสั่งให้เราไปทางนู้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราต้องทำที่ภารกิจบอก ไปนะครับซึ่งกูไม่เห็นเลย ว่ามันต้องไปที่ไหน นี่ซุ่มมาเยอะนะมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ย ไป get cover ก่อน เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก โอเคเรียบร้อย ตายหาหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงหนีอย่าหนีหนีไม่พ้นหรอกพี่น้อง อืมทำไรโอ้ยเหี้ย อืมเอาปับปึ้งปับปับ ได้ใช้ปืนศัตรูสักทีนะครับ เขาบอกว่ากูต้องได้ใช้อีกแล้วเหรอนั่นเอง นี่พวกมึงต้องไปแดกระเบิดกัน อืมเจริญอยู่ข้างหลังถังก็ยังตายห่านะครับโห เราอะไรกับเกมนี้ไม่ได้นะครับอันตรายมันอยู่ทุกที่ แม้กระทั่งหลังถังนะฮะโอเค ใส่แมกกาซีนเข้าไป ไปทำไมติดเลยไม่บอกกูสักคำไอสัตว์ ไปละ อย่างนี้ดีกว่าครับ ระยะประชิดมันต้องปืนนี้เท่านั้น เออแบบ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  จริงไม่ค่อยเร็วนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าของจริงนี่เขาบอกว่าเร็ว ของนี้ของนี้ก็เร็วครับแต่สงสัยคงสู้ทอมสันไม่ได้ครับ ทอมสันนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเจ็ดวิอ่ะกระสุนหมดแม็กเลย นะ เจ็ดสิบกว่านัดนะ sniper จำเป็นฮะ sniper จำเป็น จำเป็นนี่ไม่ใช่ประมาณว่า เป็นหน้าที่ต้องมาทำนะครับ มันจำเป็นจริงๆนี่ sniper นี่ ภารกิจไม่บรรลุลุล่วงแน่ ไปแต่ไหนครับถูก เชี่ยปวดกูเอง โอ้ยเชี่ยออกมา เออดีดี หรือว่ายังฟังภาษากันรู้เรื่องครับ อ่าข้างในสลึกแก ประชาชนคนอียิปต์ธรรมดาเข้าไปไหนกันหมดนะฮะ มาอยู่โอ้ยเชี่ยมึงพุ่งมาวางอาจันกูเลย ตื้อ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  มาเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
Sergeant Davis, check through these buildings for a wireless, then radio
ตาย
Monty's
นะครับเจอหน่วยรบ บางระจันอันยิ่งใหญ่เข้าไป สตันเลยสิมึง เอาให้เปิดกูว่าให้ทำลาย
Well done, boys. You've just taught
ตายแล้วนะกูจะลงทางไหนนี้เนี่ย พี่แกจนถอยหลังเลย ผ่านไปแล้วภารกิจแรกครับต่อไปครับผม วันที่หก เมื่อกี้วันที่สองนะฮะก็ผ่านมาประมาณสี่วันนั่นเอง The end of the beginning นะฮะ จุดจบของจุดเริ่มต้นนั่นเอง อีดาบรานะครับอียิปต์ รู้สึกว่าจะเป็นคำคมอะไรสักอย่าง อืม พี่แกเหมือนใครเคยดูเรื่อง School of Rock นะพระเอก โอ้ไปแล้วหนึ่งลำ ทุกครั้งที่ผมเล่นเกมหรืออะไรเกี่ยวกับสงครามนะครับ ผมก็รู้สึกแปลกๆนะครับว่า ผมอาจจะสงสารศัตรูด้วยบางครั้งบางที นะครับแต่บางครั้งบางทีเนี่ยศัตรูมันก็ทำหน้ากวนตีนใส่ผมนะฮะ ทำให้ผมต้อง ยิงมัน นะครับเพราะว่า เกมนะครับเขาก็ออกแบบมาให้เรายิงศัตรูอยู่แล้ว ครับถ้าศัตรูร้องไห้กูก็ไม่ยิงหรอก โอ้ชีวิตผมด้วยไงผมไม่ยิงมันหรอกครับ แต่ส่วนมากก็จะมีแต่มองหน้าคุยกวนตีน กูแบบพลาดไปสักทีอ่ะ นั้น ก็ ทำตามที่เกมต้องการเลยนะครับ การ sniper ไม่ได้ทำ โอ้ยตกตรงนี้ นี่ ประตู ยิงลอดพื้นรถเลยฮะ อืมโอ้ย ต้องอ้อมทางด้านหลังครับด้านหน้าผมว่าไม่น่าจะไม่ไหว อุ้ย อุ้ยเพื่อนกูนี่ก็ชอบรับกระสุนแทนศัตรูแล้วกัน อืม ตายไป เออเสียยัง ยังนี่เลยฮะปืนระยะประชิดระยะประชิดเหรอนี่ ตอบ จับได้จับ โอ้ มันไม่น่าเลย ไว้ไรให้เพื่อนกูด้วย มึงยิงเพื่อนกู พูดไปเมื่อกี้ก็ลืมๆนะฮะศัตรูคือศัตรูครับพี่น้อง นี่ ภารกิจคืออะไรครับ Eliminate อักตะนะครับ Eliminate อักตะ นาวี ประมาณว่าก็ให้เราไปเคลียร์ ทหารทั้งสี่เหล่า ไม่ใช่สี่เหล่าดิไปเคลียร์ กลุ่มที่มันอยู่ในหลบหลบอยู่ตามหลืบๆบ้านเนี่ยฮะให้ครบสี่กลุ่ม อุ้ย เห็นไหมไม่ทันเสร็จเลย เขามีการวิจัยมาว่านะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ตายใน Black Ops นะฮะ ไม่ใช่ Black Ops ที่ Call of Duty นะครับส่วนมากก็จะตายตอนเปลี่ยนกระสุนครับอุ้ยเหี้ย อยู่ไหนปืนกู โอ้ยหน้าบูตอนยังแม็กใกล้จะหมดอยู่ โอเค อุ้ย ไล่แค่หนึ่งนะครับโอ้โหมันรวดเร็วเช่นนี้ ไป ไม่เหลือละ ภาพ อืมปืนนี้ต้องแม่นฮะปืนที่แม่นๆต้องปืนนี้เท่านั้น ปืนอื่นอย่าไปหวังอะไรกับมันฮะ อุ้ยเชี่ยแม่งหลบ อุ้ยวังละจันวังจัน เชี่ยจันหมดกูโดนเจอคู่ปรับนะฮะ หนึ่ง สอง สาม วิ่งเร็วเลยนะมึง โอ้ยแม่งกระโดดลงมาตายเลยเนี่ยนี่สไปริตสูงจริง โอเค
We have your target. Commencing attack.
โอเคโดนหย่อนระเบิดไปแล้วนะครับ ไม่บอกไม่รู้เลยเป็นเรือนาซีนะครับเนี่ยโอ้โหดูสัญลักษณ์เลย อ่า ไปครับ เติมไปแล้ว ออกข้างดีกว่าฮะสเต็ปคือเราต้องห้าม ห้ามอย่าเผชิญหน้าตรงๆนะครับ นี่ผู้กล้าของเรา เฮ้ยเออ นานกล้าตาย ไปไม่คุณเหมือนมันบ้างวะ กูนี่มันวูล์ฟเวอรีนจริงๆพูดตรง วูล์ฟเวอรีนยังกราบตีน บางประจัน สีเสื้อมันเนียนจริงนะผมพูดตรงนะ เออไปเลย ว่าสงสารนะพูดมันแม่งจะหลบยังไงตอนกูโยนไปมัน มีคนรอดจากระเบิดกูด้วยเดี๋ยวว่ามึง เออมึงอึดใช้ย่อยเลยว่ะ โหดิ กลัวไม่รู้หรือไงครับคนไม่รู้ว่ามึงเป็นนาซีครับตรงๆ ไปไหนแม่งไปเขียนป้ายติดไปหมด รู้สัญลักษณ์มันอุ้ยยังไม่น่าน่าพูดมากเลย อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ตัดกินป้อง เอาหลบหลบไม่ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนมันมันโดนกูนัดเลยแหละ นี่โดนมาเลย
Sullivan, find some bloody cover!
เหลืออีกไม่กี่นัดนะครับทำไงดีเนี่ย แต่ก็ต้องได้เปลี่ยนปืนแน่นอน ไอ้เหี้ย มีกี่คนนะไม่เห็นเลย อืม เอียงซ้ายเอียงขวาผมแทบจะไม่ได้ใช้นะครับปุ่ม E กับ Q นะครับเพราะการเอียงของมันก็ไม่เห็นจะผลผมไม่ได้เห็นผลเลยมากครับ เอียงประมาณ ยี่สิบองศาสามสิบลิบดานะฮะ มึงรู้ขนาดนั้นเนี่ยมึงไม่เป็นนักคณิตศาสตร์ไปเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกูกดระเบิดผิดอันโดนระเบิดผิดอัน กว่าแคน เก็บทีมึง รวบทั้งโต๊ะเลยเนี่ย
Regroup on the docks! Let's go! Let's go!
มือมึงยังไงวะเนี่ย กดอีกอันนึงว่านี่ทั่ว มีกล่องมีเกิ่งอะไรแตกด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าทำได้ดีกว่าภาคก่อนๆแม่งเยอะชิบหายเลยนะครับ เยอะมากนะยิงของเล่นก็มีความสุข กูไม่ผิด ไปละ ไป
Bloody wanker!
ครับ
This building's clear! Let's go!
จุดนี้เคลียร์แล้วรู้สึกว่าเสียงจะแปลกๆ ไม่ไม่น
Well, that's a spot of luck.
ั่นเลยอ่ะ
Not bad, McGregor. Nice find. All right, listen up. We're finished here. Well done, boys. I'll drink to that, sir.
เมาละโอเคภารกิจต่อไปครับผม เรามาลิเบียกันบ้างนะฮะไม่กี่ปีมานี้กัดดาฟีก็โดน
Libya, nineteen forty-three. The British Crusader tank enters its second year of service in the North African Desert Campaign.
อ่า โดนยิง ตายไปนะครับ นี่ก็ ว่า
Desert tank warfare proves difficult and challenging for both sides.
เป็นวันนี้ในอดีตแล้วกัน
Dust clouds kicked up by the movement of the tanks and the firing of their cannons create poor visibility conditions during combat.
กัดดาฟีไม่ได้โดนยิงตายวันนี้นะ ฮะแต่ประมาณว่าประเทศเดียวกันเอง ครับซึ่งก่อนที่ อ่า จะมีปัจจุบันเนี่ยฮะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะ
Navigation is also a problem. The vast Libyan desert offers little in the way of recognizable landmarks.
มีสงคราม นะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศลิเบียนั่นเอง
The British Crusaders, whose guns lack the range of their German counterparts, are forced to use mass high-speed charges to close within firing range.
ถือว่า รถถังนะครับ จะเหมือน กับปัจจุบันมากขึ้นนะเนื่องจาก ว่าสภาพภูมิอากาศทาง ทะเลทรายนะฮะ
A dangerous strategy that leaves much to be desired.
ก็ต้องมีการพราง ตัวเป็นธรรมดานะฮะก็ต้องมีการใส่สีใส่โน่นใส่นี่ นะครับซึ่งต่างจากการรบบนบกธรรมดานะครับ ซึ่งสีสันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะฮะเหล็กก็เป็นเนื้อเหล็กเลยนะฮะพ่นสีเขียวๆไปก็เป็นลายพราง โอเคภารกิจต่อมา Crusader Shark นะฮะมึงจะชาร์กไปไหนเนี่ยมึงชาร์กมาสองภารกิจแล้วเนี่ย อืม ครับผม เที่ยแม่งมีความสุขว่าได้เหยียบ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 แล้วระเบิดด้วย กด spacebar นะครับเพื่อหันตีนตะขาบนะฮะไปทางเดียวกันกับปืนนั่นเองนะฮะ คือประมาณว่าคุณสามารถจะบังคับได้ด้วยเหมือน เอฟ พี เอส นะฮะแบบว่าถ้าคุณกด spacebar ค้างไว้เนี่ย นะครับมันก็จะเหลียวซ้ายก็หันซ้ายนะฮะเหลียวขวาก็หันขวาไปด้วยครับไอ้พวงตีนถ้าคุณไม่ปล่อยผมลองปล่อยนะฮะนะมันก็จะไปเรื่อยๆครับส่วนการหันผมก็ หันได้ หลายเหมือนเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเราไม่กดเนี่ยเห็นไหมผมก็จะมันเคลื่อนเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ยถ้าผมกดนะฮะมันก็จะ เท้าเราก็จะไปตามนั้นด้วย โตซ้อมจนกูลืมยิงมากี่คนแล้วเนี่ย โอ้ รอยดำนิดเดียวเองนี่ แต่เราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เว้ย กด B ครับผมเพื่อ กด B เพื่อส่อง ดูนะครับ เหมือนส่องซ้ำซ้อนว่ะ ตอนดูที่กูตอนนี้ก็เหมือนกับกูอยู่ใน แว่นขยายเลยแล้วเนี่ย โยกโยกโยกก่อนจะโยก ใส่ก้อนหินเลยนะฮะ ไปแล้ว ภารกิจคือ follow tank information โอ้ย กูยิงโดนนี่ กูเป็น sniper เลยนะฮะเนี่ย ไกลจะเป็นกิโล คือว่าเขาจะตั้งรับไปแล้วนะฮะส่วนเราก็มีหน้าที่ เฮ้ย เชี่ยวเฉียวนิดเดียว โดนโดนเชี่ยแม่งโดน ยังไม่โดนอีก โดนแล้วโดนแล้วสามนัดสามนัด โดนอีก ครับครับ กูมีกี่นัดกันแน่เนี่ยตอนนี้นานบอกแล้วนะฮะสามนัดนี่ระเบิดเลยนะเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย อ่าเพื่อนเราไปแล้วนะ ผมรู้สึกสยองมากนะฮะเวลาเรา คือเราอยู่วินาทีเดียวกับตอนที่เขาตายห่านะครับ รู้สึกว่าอืม มันมันรู้สึกไงไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนเมื่อกี้ก็เห็น พวกเราโดนโจมตีนะฮะ วี อาร์ hit กูก็โดนนะมึงไม่ต้องโอดโอยเลยกูก็เหมือนมึงอ่ะตัดอ้อย เอืออาเอือ เตือน ปี กดปีทำให้ยิงได้ไกลไม่ใช่ยิงได้ไกลฮะเราจะเห็น มุมมองได้ไกลขึ้นกูยิงมึงกี่รอบแล้วสัตว์รถคันเนี้ย เจอรถถังช้างแล้วไงล่ะแม่งเอ้ย ต้องเฮดช็อตมัน อะไรเนี่ย เชี่ยเชี่ยตายหาละ จะพลาดได้ไงวะ แม่งเอาไงกูฮะ เล่นวอลแพงเปล่า เล่นวอลแพงเปล่า เออสัตว์ กูบูแล้ว มาเลยพร้อมไฟเสมอ เอาเอาดิ ชนแม่งเลยสัตว์ เหี้ย ยิงตะขาบเสียหายไปวะเนี่ย เออ โดนลุมแล้วโดนลุมแล้วไม่เหลือใครละ เหลืออีกคันหนึ่งเหรอ อ่ะไม่รอดอา เชี่ยมันกว่าจะตาย เออโอเคครับผม ถือว่าบรรลุลุล่วงตามเป้าหมายของผมแล้ว ตายหาหมดแล้วพวกนั้นเอง ไปขับรถถัง คนแล้วแม่งระเบิดเลยนะแม่งโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แค่นอเจกก็มีอะไรนี่ เชื่อนะครับวันนี้ก็โห เล่นไปแล้วนะครับก็เล่นได้รถถังครั้งแรกของไม่ใช่ครั้งแรกสิผมเล่นมาหลายรอบไปแหละแต่ ถือว่าเป็นภารกิจแรกนะฮะที่มีรถถังของ Call of Duty ภาคสองนะครับผมวันนี้ผมก็คงเล่นครบสามภารกิจแล้วนะครับก็ ไปพบต่อ ไปเราก็คงจะได้พบกันต่อ part หน้านั่นเองนะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมรับตามนะครับติดตามรับชม นะครับพักนี้ก็อย่าเอาอะไรกับสมองผมมากเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ
มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง